กินตำสมเป็นน้ำฟังเพลงฟังไอซองของเพลงสดๆให้ฟังเลยอสบายดีนอจากมันมีทางเอฟซีพันยุวันนาเสียหะกางเกงแกงเกี้ยชิบย้อนนาเสียว่าอะไรไม่รซ้อะนาเสียเ้่อนี่ด้วยเอฟซนาเสียอะไรเนาออันนั้นเพิ่นมายามนกับเลยผสไอบมีแนวกินก็ซื้อตำมีนี่แหละมันเป็นแบบอาหารธรรมชาติกัน่สาซื้อซินงวเพิ่นขึ้นจกินดอก บาแต่สรงใหนกินอย่างนี้โอ้ไปขอดก็เอาเนาะแมนแมนแมนไอ่หูแล้วไข่หู้แล้วก็จะสิไเซอเกอร์ชิมง้อสิมมเบาแอ้วหนึ่งหมาแซนไปชิมเเกอมีนี่มันอะไรนี่มันจะซองซามอหนึ่งบอกง่ายๆก็คือเราประหยัดจะไม่ำท่าไหมครับประหยัดใก้สิบประหยัดเนาะประหยัดมาประหยัดประหยัดพี่ก็จะไปเยื่อมอบตํามีกันตําเกียวนะจ๊ะคะ จำแจวก็พักกันพี่ไพที่มนันนวกัพระไม่ไหนมีหนเดียวออกพันสาไม่ไหนมีหนเดียววันว่าเดนไทยไม่ไหนมีหนเดียวอนหองเพกพีสกับเลยอนสองหาตอนว่า,ายังเพชรบ่ยันมน,มน ถือว่าเป็นเกียดแห้งแต่มากินตำสมหัือนไอ้สมตำมีนี่กะเบิดเนาะสุดหโวดแสบแห้งแสบไร้แสบแรงแสบปิลีแสบจะลืมผัวนัวจะลืมเมียเลียมือจะลืมล่างล่างล่างมันจะล่างเลยนะมวนแต่ใจยังไม่ท่านเนี่ยห้องัาพนี้ไอ้ต้นกู่้างเท่นเจ้าเขาในสองควายสองควายชิบวนันปะ วมผอดก่เกี่ยวเปี่ยวมันนี่อยยดิเอนกแต่มันมีเพื่อนเป็นยังเห็น้าเพื่นเห็ดแแวกอ่นี่อ่ะสบายดี้ันเนาะมันนี้บัาน้องสาวเพิ่นกสิไดกับาตกินตำมีเียบร้อยเนาะมันนี้เพิ่นก็สิใหสรองพงให้จับเพลงนึงเนาะนุมนก็คอมเมนมาเดอรักไผก็มีแต่เจ หังไัยก็มีแต่ซ้ำหักไผก็มีแต่ผิดหวังเด้มานังโศกเศร้าเสียใจเสียน้ำตามาตั้งหลายปีแต่ตอนนี้ออ้กะดื่มบไ่ได้ย้อนไอ้มันหักเจ้าเบิดใจขันเจ้าบ่หักไอ้ก็บอวา่า <c oughs> ไอ้ทูหาเจ้ากับโบหับสายจังแม่นใจร้ายหูโบว่าไอคิดฮอดตอนนี้เจ้าเป็นจังไยไอ้ทรไปเจ้าคือบโตอยากบอกว่าตอนนี้ไอคิดฮอดเอง เจ้าอยู่ใสเป็นจังใดซ้ำบายดีบอกไอ้โทษไปเจ้าคือบอโตบหรือบอกไอ้ไปแร็วดาตีหากไผก็มีแต่เจ็บหากไผก็มีแต่สซ้ำหากไผก็มีแต่ผิดหวัง เด้มานังโศกเศร้าเสียใจเสียน้ำตามาตั้งหลายปีแต่ตอนนี้อายกะดื่มบได้ยย้อนอายมันหักเจ้าเบิดใจพันเจ้าบ่หังอายกะบว่ว่ายังเพชดอยู่พี่น้องเนาะปากันยังเพ็ดอยู่พี่น้องจำามีแล้ใจกัยังหมดอยู่ ขนาดทอดหองตอนเพชรได้หน่เพชรพี่น้องเพชรตอนเพชรเนี่ยมวนเซยทอดอะไรบ้างนี่แม่มวนเนาะเสียงสดแล้วก็มวนเนอะทุกคนเด้อคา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 เพี่อลไรบ่างอตาเลเนาะสบายดีเด้อสบายดีเด้ออยู่เก่งจีอ่๋เนาะขึ้นมาอย่าหยามตามข่าวมันนี่พังกระไให้ได้ไปได้เติบพี่น้องเนาะได้ได้พากกดติดตาำจากโคตกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาเนาะ เพื่อสร้างสรรค์บรรยากาศความวันวันซื่อเนาะผู้ใดอยากมาหาบระโ s กับมาอะไรทุกบ้านทุกเมืองทุกแขงเนาะมาเยี่ยมยามบระโ s กับบริขีคุยเนาะผู้ใด์เสร็จมาหาบระโ song คนกับว่าเออดีใจได้เสร็จทั้งคนที่ว่ามีตัวตุนแล้วเนาะประโ song กับบริบริคีเดียดเสร็จทั้งอะไรทุกคนเนาะบางคนกับอะไรบล็อกไปไรเสร็จมาทำมางคนยกับเสร็จมาทำเสือนี่อู้ว่าบ้านเจ้าธนาเออเสือตัวท้ายๆยังไรทิพตัวทั้งตัวมานี่ก็มาสุดท้ายว่ามาเมาเสือขี่เขาได้บอกไปจริงๆ อันไหนเข้าวหนะอยากดูถูกข้าวขอกะบอกไปร้านซิบก็คนบอกไปซิบก็คนเพราะว่าข้าบริสิทิ์ดิเอตั้งใจดูถเออตั้งใจดูถูกที่จริงแล้วข้ากรบแต่กระบอกกระบอเป็นยังเนาะอันนี้เนาะบริสิทธิ์ห่อมบริสิทเออมาหามาหาไอ้ส้งนี่นะโบคิดจ้าหีได้ว่าเล่าสิแบบนี้นะคิดว่าเล่าสิขีคุยแบบข้าวกเคยไปหาคนที่ว่ามีต้นต้นหรือว่าเป็นคนดั้งยังไอ้ส้งนี่ก็ดั้งข้ากับติดตามเนาะแบบวางหัจักกับเราแบบเอออยู่บ้านไก่กันนน่ะะเเเลยโโททรรรรหหหาาาาาาแซว น้องว่าสิไปยามเด้วยอย่งนี้ขนาดว่ากับตอบว่ากับมาอเงี้ยเอกับโอเคนู่เขาก็ดีใจว่าไอ้สงมบบกับมากแบบนี้เองว่าตอนทับดีขนาดตาสสมตามยังกินโยหนำโยในอะไรกินเนาะดีใจเป็นเอฟซีของเรานี่เน้นนี่ตั้งใจว่ัดมหาเราซ้อมเถื่อนเราไอ้ทองนาทีว่ามาครั้งนี้แล้วก็ว่าเออไปหลินหน้าไอ้ซงจำเมือนั้นแล้วเมื่อบ้านก็เลยบอกได้มาเวแล้วเมือนี้กัโทรหาแบบเบิ่อนโ่าหาได้ทราอินเอ้าแอบตกใจว่าไอ้ซงเนี่ยเป็อย่างไรเขาไปหาบ่าแท้ๆแล้วจีเมลไม่มีสัญญาณออีหยงน่่แลละตไป แต่ต่อมาเราก็โทรหาก็ว่าออเออกับเขามาตีทางนั้นทางนี้อู้หดีใจเนาะก,ก็เป็นเอฟซีที่แบบว่าเข้ากับต่อนทับยางดีขอบใจเด้อไอ้ชงเด้อเข้าใจการตะกี้ว่าสิจีนะ๊พะเนาะจะได้แต่เราไม่เมียขอโทษมากแต่ว่าที่ถ่ายอะหน้าตาผู้หญิงเดือดมากนี่ผู้หญิงมากเด้อบาซงสีแบาเด้อผู้หญิงนี่มากเดือดคนโล่ก่อนเด้อ,ดอ,อ,อ,ดอที่จริงเด้วบาซองเวลาบ,บาซองไปนินไปหัวนนะผู้หญิงกันเนาะบาซงนี่บดขค้ดเด้อบาซงกะบดขค้ดแนวตะกี้คึดแต่ตะกี้เดียวนี่บวกขึ้ ก็สิบขึ้นเดี๋ยวนี้มาส่งถือไปลานซองลานนะบพราะขึ้นเดี๋ยวนี้คุณคนณรอนี่คนณรอด้กินบ่ได้ส่วนใหญ่ผู้หญิงมาคนณรอก่อนเนาะที่จริงแล้วสุดท้ายแล้วคนณรอกับเมื่อไรสู่คนขี่ไายคือมาส่งเนาะที่จริงแล้วมาส่งกับขี่ลายดีเนาะแต่วันนี้ใช้มาส่งใจดีเนาะใจดีดีละผ่าเพิ่นดีละผ่าเพิ่นอนตัวจริงแล้วก็บเมื่อไรขี่ลายเนี่ยมันอาจจะเป็นน้ำมุมกล่องหรือยังแต่เ้ามาเบิ่งตัวจริงนี่ไอ้ส้มกับ เป็นคนรอคือหนึ่งนอนบ่มินสิบะเบายาะอันนี้เราคนจริงไม่ว่าเขาจะยอมภาพบางคิล่าเนาะรอคือกันรอคือกันจังน้อยเพป็นกบบมีแฟนนะจังเป็นไปใครซื้อเบียร์นี่มากินบ่เบียร์มาไว้คนบ่กินเบียร์เด้อมาหนาบบ้านหอจังละกันมามาหนาเนาะ โอกาสหนาโอาะเบพ่อนว่าโอกาสนาหาโอกานาเซาต้องคอกันลเือจงยกินเพราะว่าจน้อยขอีไทยีอะไรโอกาสหนาจะว่าเออมันเนแม่สังสีเนาะถ้าีคเ็นไปท่ละหน่อยไ่อยากบาบาทงกับบางสุดก่อนขั้นบาทรงได้กินจองซองจ่อหรือว่าเป็ดแก่ซองแก่นี่โมเมโมแมนไดยเออคือกันบางนันสนันข้ามาดินนัาเนาะ เอามาในซักสองกวดขวดสองล่างคือกันนี่นั่นละไส้ที่ไปกินที่ไรมันเป็นน่าน่ะกินกินข้าว่ากินดาวขับไปขมอยาบบ่มีเมาแล้ามยาบ่มีเขาเนาะข้าว่ลาข้าว่าแบบไรบ้างข้าวปลาดาวขับปวามหยากบ่มีกินได้เบิร์ดเมื่ออยู่บ้านปอกกระซังมันกัะซัลมันกินเหล้ามันนีชิได้ปิดกิปเด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จิประมานนี้เลอทุกคนเด้อพาทุกคนมาแวมาลินนำไอซ้งเนาะเลยมากับเหยื่อสองคนขี่รถจักมาตั้งใจมาหาไอซ้งนี่แหละขอบใจไอซ้งที่ว่าตอนหับเนาะคืออาังที่อที่ว่าตอนหับนั่นดิไอตัมมีนี่ฮะมีอะไรเพิ่นว่าสื่อสื่อขึ้นมาเพื่อนกับบอลเ้าอีหยังเลยบอลเบาสื่อสื่อยิ่งเลยนะพญาเป็นเพื่อน บอ่เอเมนอนแพงไรเพื่อนนัะคิดว่าน้องนุ่งสีกินไดหรือบ่อก็เลยมาบยอยากซือ้อแบบนั้นนะคือวัตถุแล้วจังสีมาเ้ากินหรือว่าไวมือหนาเพันจีจัดเราได้นีสร้อยจุเราได้ไดไหนี่านอันนี้เพนนื่นูักับ่เป็นยังเนาะสำหรับคลินิกกับซมเนเดอบ๊ายบายฝากติดต,ตามห้าเด้อฝากติดตามส่องไอ้เปาวยางในเดอ้อล้วก็ไอ้ส่มลักกะสองห้านอนหน่อยชาวเราบายบายหน่องสาวคนงามบายบาย thì chính là nhiễm cá ngạm đấy phải <laughs> nó nhiễm cá ngạm ơi